Bikes.
ตามมาค่ะตามมาค่ะ บรรยากาศสวยงามไหมคะเพื่อนๆให้ดูเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ว่ามันสวยงามมากๆเลย อุ้ยอันนี้กล้อง ทางนี้แจ่มเลยค่ะแจ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะยายแรม in America มาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูเป็ดแล้วค่ะ พาเด็กๆมาเดินดูเป็ดอีกรอบนึงแต่รอบนี้จะ ไม่ค่อยร้อนนะคะเพราะว่าเรามาตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆ จินี่ say hi ดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ด ดูเป็ดค่ะดูเป็ดนู่นค่ะ นู่นอุ้ยเป็ดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มารอบนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมวิวนะคะ เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณนานนานอยู่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศรอบๆอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของ เมืองวิชิตาที่ยายแรมอยู่นะคะเป็นสัญลักษณ์ What name?
Statue of the Plains.
You say you tell people about
Or no, Keeper of the Plains.
About your town.
I don't know.
<laughs> บอกให้พูดถึงเมืองของตัวเองไม่รู้
I think Wichita was a tribe.
อ๋อ
So that's the name of the city.
What's the name อินเดียแดง
It's a Native American. It's called Keeper of the Plains.
อ๋อเป็นสัญลักษณ์อินเดียนแดงนะคะ คล้ายๆแบบว่า
You can go to that wall and read about it.
โอเคไปดูวิวไปดูวิว อ่ะจินนี่ จินนี่ อากาศกำลังไม่แดดนะคะเพื่อนๆอุ้ย มาเดินค่ะมาเดิน มาเดินดูวิวให้เพื่อนๆดูวิวด้วยนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศมาเดินอีกรอบหนึ่ง ให้ดูว่า เมืองวิชิต้าก็เป็นเมืองที่สวยแห่งหนึ่งของ อเมริกานะคะ เพราะอเมริกามี 50 รัฐนะคะ วิชิต้าก็อยู่ในรัฐที่ว่าไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ มีท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะ ทั้งดอกทิวลิปทั้ง แม่น้ำเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่จะให้เพื่อนๆเห็นแม่น้ำนะคะ อุ้ยดูวิวค่ะเพื่อนๆโอ้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเมืองวิชิต้านะคะเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะเป็นวิวนะคะ ให้เพื่อนๆดูวิวบรรยากาศรอบๆนะคะยายแรมก็จะหมุนไปรอบๆนะคะ อันนี้คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ มันคล้ายๆสะพานพุทธบ้านเราเลยค่ะ
Mom, come on.
ฮะ
Come on, Mom.
อ้าว
Guess what you want? Come on.
เอาลูกสาวบอกให้ come on นะคะไปไปโอเคโอเคไป ตาม เป็นแม่น้ำเราไม่มีทะเลนะคะเพื่อนๆเราก็มีแต่ทะเลสาบ เราก็มาเที่ยวแต่ทะเลสาบกันนี่ละค่ะ นี่ละค่ะอุ้ยวิวสวยงามค่ะเพื่อนๆ มีเป็ดก็ไม่ชอบเกาะตรงที่มีน้ำตกนะคะ ดูสิคะ แอบมองเป็ด แอบมองเป็ด เป็ดชอบมายืนอยู่ตรงน้ำตกพอดีเลยค่ะ วิวสวยงามค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะปั่นจักรยานนะคะ เราจะปั่นจักรยานเล่น แต่ก็ต้องรอให้น้องอีตัน ตื่นก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ อุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะช่วงนี้ สามารถเดินได้สองริมแม่น้ำนะคะ ทางนู้น ริมฝั่งนู้นเขาก็มีเอ็กซ์ไซส์นะคะ เห็นไหมคะเล่น เอ็กซ์ไซส์ เดี๋ยวให้น้องอีตันตื่นก่อนนะคะเราจะปั่นจักรยานเล่นเพราะเราเอาจักรยานมาปั่นด้วย เป็นไงคะบรรยากาศสวยงามไหมคะ บรรยากาศสวยงามไหมคะเพื่อนๆให้ดูเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ว่ามันสวยงามมากๆเลย อุ้ย ทางนี้แจ่มเลยค่ะแจ่มเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ว่าทุกคนต้องมานะคะถ้าใครอยู่รัฐวิชิตาก็ต้องมาถ่ายที่ตรง อินเดียแดงนะคะ อินเดียแดง มันเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ อู้ยายแรมชอบค่ะ ชอบมาเดินช่วง จะเย็นๆ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ จินนี่ careful ยังใบนะ
Hey, no.
เดินเดินขึ้นไปแล้วค่ะ เดินขึ้นไปแล้วค่ะ
Over here. The water.
ก็จะเป็นโขดหินนะคะ ส่วนใหญ่คนเข้ามาเอ็กซ์ไซส์ค่ะ เอ็กซ์ไซส์กัน
What's that?
ว้าว
The water?
โอ้ water come on นี่ water water
Nuh-uh.
water water
This water.
อ่ะ come on come on come on เหมือนเดินในโขดหินเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบบรรยากาศมากๆเลยค่ะ จินนี่ชอบมากเลยนะคะ ไหนแว่นตาดำไปไหน แว่นตาดำไปไหน
This one?
ฮะ แว่นตาดำหนูไปไหนล่ะลูก
Oh, where?
นี่นะคะ สะพานก็จะเป็นสองฝั่งนะคะ คนเขาก็จะมาข้ามได้ทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นสะพานที่เราเดินมานะคะเพื่อนๆ เดินเอ็กซ์ไซส์ก่อนนะคะ เดินบรรยากาศ พาเพื่อนๆมาเอาบรรยากาศเต็มๆค่ะวันนี้ มาดูฝูงเป็ดฝูงห่านอีกแล้วค่ะ
Can I get the bikes?
ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ เอา stop วิดีโอแล้ว จินนี่
Hi.
ดู โอ้มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยค่ะ ว้าว wonderful จะพาเพื่อนๆเดินรอบๆสวนนะคะ ที่เป็นรักของวิชิตานะคะเพื่อน
Oh, look.
ๆฮะ
The sign.
ว่า
The fire starts at 9 p.m.
อ๋อ 9 p.m.
Yeah.
โอเค We are stay 9 p.m.
It's my fire.
โอเค
Yeah.
It's my fire.
<laughs> เราจะอยู่ถึงจน9 ทุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูไฟนะคะ เพื่อนๆ ถึง9 ทุ่ม 9 p.m. 3 ทุ่มของเมืองไทยนะคะอุ้ย เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ สุดยอดมากๆเลย ดูต้นไม้อะไรอู้
We can go down over there.
ไป
Or in the grass.
อืม โอเค ไปไปจีนี่ลงไปบันไดลูก ไป จีนี่จะพาไปเที่ยวนะคะ จีนี่พาไปเที่ยวแล้วค่ะ ลงบันไดไปนะคะ มันก็จะเจอแม่น้ำ มาเดินเอ็กซ์ไซส์ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนอเมริกาก็จะมาช่วงเอ็กซ์ไซส์ช่วงซัมเมอร์นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ตามน้องจินนี่ไปนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ อาจินนี่ bye bye
Bye.
<laughs> ไปตาม อันนี้คือบันไดที่เราลงมานะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นโขดบันไดนะโขดหินนะคะนั่น daddy ลงไปนู่นกับลูกชาย ดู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  <laughs> น้องอีตัน จีนี่สิ move move people too People เขามาปั่นจักรยานเล่นเดี๋ยวยายแรมก็ say hi ยายแรมก็จะปั่นจักรยานเล่นนะคะ ช่วงเย็นๆก่อน อันนี้เราเดินให้แดดมันอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งดูไฟกันตอนเย็นๆอุ้ยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศค่ะ ลูกชายนอนหลับสบาย You sit here, sit here. No ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ
Hey, look, picture.
อืม
จีนี่นั่งอย่างนี้ นั่งอย่าง
นี้นั่งเหมือนแม่ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศข้างนอก นั่งลมเย็นๆ Daddy, you move. Not fast นะ you slow slow.
Yeah.
วู้ วู้ทำอย่างนี้สิ วู้ วู้ สวยงาม
Yeah.
Daddy move. Scooter. How much pay? Ooh. I wanna try this, but I can't ride.
Maybe Daddy can try. He can do it. Did it too.
เดี๋ยวตอนเย็นๆแล้วค่อยไปลูก
Rabbit out. That smoke.
ฮะ ผมลอนนะคะ ผมลอนสวยนะคะ น้องจินนี่ ผมลอนสวยนะคะ ผมสี brown and roll เห็นไหม roll ไม่ต้องดัด ไม่ต้องดัดผมนางก็สวยแล้วค่ะ ใช่ไหมลูก
Yeah.
Your hair beautiful.
Yeah.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.